เรื่องนี้นะฮะผมเอาข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ เป็นงานสัมมนางานหนึ่งนะเป็นงานสัมมนาแนวโน้มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับก็เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าหัวข้อคอลัมน์ไว้ว่าอสังหาดัชนีเศรษฐกิจปีเสือแก้โจทย์ธุรกิจรับบ้าน คอนโดฟื้นตัวคือ แก้โจทย์ธุรกิจ รับบ้านคอนโดฟื้นตัวคือหมายความว่า บ้านและคอนโดมันจะฟื้นตัวแล้ว นะ นะคือจากบทความนี้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแต่ว่า <coughs> เท่าที่ผมอ่านแล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แม่งเป็นธุรกิจที่เห็นแก่ตัววะ <laughs> ไอ้พวก Developer นี่แม่งเห็นแก่ตัว เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเห็นแก่ตัวไงคือ แม่งมีแต่ข้อเรียกร้อง มันมีแต่ข้อเรียกร้องตลอด นะให้แบงค์ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ให้รัฐบาลช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ นะเขาเป็นธุรกิจที่เขาเรียกร้องตลอดเลย นะเรียกร้องตลอดธุรกิจอื่นเขาไม่เห็นต้องเรียกร้องอย่างนี้เลย นี่คือเรียกร้องตลอดนะที่อ่านข่าวมาหลายปีเนี่ยเห็นแต่ Developer เนี่ยเรียกร้องตลอด <coughs> นะเดี๋ยวไปอ่านข่าวให้ฟังแล้วกันนะครับ ขออนุญาตอ่านข่าวเลยแล้วกันใครที่มีคำถามพิมพ์กันเข้ามาไว้ก่อนนะฮะ เวทีสัมมนาแห่งปีนะฮะคืออสังหาริมทรัพย์ดัชนีหลักชี้เศรษฐกิจไทยนะที่จัดโดย3สมาคมเสาหลักวงการพัฒนาที่ดิน ประกอบด้วยนะฮะสมาคมอาคารชุดไทยสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร สมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็สรุปสาระสำคัญของภาคธุรกิจอสังหาและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง นะโฟกัสมุมมองและข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลนะของ3นายกสมาคมวงการพัฒนาที่ดิน ดังนี้ คนแรกนะฮะดร.อาภา อัฐบูรณ์วงศ์นะฮะ นายกสมาคมอาคารชุดไทย เปิดมุมมองปัจจัยเสี่ยงตลาดคอนโดมิเนียมมีภาวะสินค้าล้น ลูกค้าจีนซึ่งเป็นพอร์ตหลักของกำลังซื้อต่างชาติยังไม่กลับมา ปัญหาหนี้ครัวเรือนสูง ธนาคารเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อ น้ำมันแพง วัสดุก่อสร้างแพง แต่การแข่งขันสูงทำให้ผู้ประกอบการที่มีสต็อกเก่าในมือ ไม่กล้าบวกขายในราคาต้นทุนใหม่ นะครับส่วนปัจจัยบวกมาจากเศรษฐกิจโลกเริ่มเติบโต ทำให้ภาคส่งออกไทยโตได้2 digit นะคือ2จุด2จุด2 2หลักอ่ะ2หลัก2 digit อัตราดอกเบี้ยยังต่ำอยู่ สำหรับข้อเสนอแนะนะจากดร.อาภานะ คือนะครับให้รัฐบาล ทำดังนี้นะ5เรื่อง 1. รัฐบาลควรจะนะให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ เรื่องการให้วีซ่าระยะยาว10ปีเพื่อดึงดูดกำลังซื้อต่างชาติ จากต่างชาติ4กลุ่มที่ให้เข้ามาพำนักระยะยาวในไทย นะครับ ข้อเรียกร้องคือให้เร่งรัดมีผลปฏิรูป ปฏิบัติเป็นรูปธรรม 2. เสนอให้ฟรีค่าโอนเป็นการถาวร สำหรับการซื้อบ้านหลังแรกเพื่อสร้างนิสัยใหม่ให้แก่ลูกค้า New Gen ข้อแรกก็คือ มึงให้วีซ่านักท่องเที่ยวยาวๆไม่ใช่ให้วีซ่านัก ลงทุนต่างชาติยาวๆเลยได้ไหม นะ ให้เขาไปเลย10ปีข้อ2คือ ให้ลดค่าโอนไปเลยฟรีไปเลยค่าโอน 2% เนี่ย สำหรับใครก็ได้ที่ซื้อบ้านหลังแรก ใครก็ได้ที่กู้ซื้อบ้านหลังแรกค่าโอน 2% ไม่ต้องมีเลย นะ ข้อ3คือให้ฟื้นโครงการบ้านดีมีดาว ที่รัฐบาลช่วยออก 50,000 บาท นะ ในขณะที่ภาษีการโอนที่อยู่อาศัยเรารวม 1.2 แสนบาทเท่ากับรัฐยังมีรายได้ภาษีแต่ถ้าไม่มีมาตรการกระตุ้นก็ไม่มีการซื้อขายรัฐก็ไม่ได้ภาษีอยู่ดีนะ ไปบอกรัฐบาลเขาอีกต้องออกมาตรการ นะโครงการบ้านดีมีดาวนะเมื่อออกโครงการนี้เมื่อหลายปีที่แล้วนี่ประสบความสำเร็จเยอะคือ รัฐบาลจะออกเงินค่าดาวให้อีก 50,000 นะผมจำไม่รายละเอียดอยู่ประมาณนี้คือทอนเงินให้เลย 50,000 โครงการนี้ประสบความสำเร็จมากนะดร.อภาบอกว่าโครงการนี้เอากลับมาใช้ต่อกลับมาใช้อีก นะ และข้อเสนอที่4คือให้ธนาคารสนับสนุนให้คอนโดเป็นสินค้าเพื่อการออมและการลงทุน โดยการเปิดสินเชื่อเฉพาะทางขึ้นมาคาดว่าจะเป็นตัวกระตุ้นตลาดที่อยู่อาศัยรวมทั้งสินค้าอาคารชุดได้ด้วย อันนี้ฟังเราไม่เข้าใจ ว่าคือจะให้คอนโดเป็น สินค้าเพื่อการออมและการลงทุนยังไง ไม่แน่ใจออมยังไงมัน จะลงทุนจะเอาคอนโดเป็นเงินออมยังไงในเมื่อต้องกู้มาซื้อมันก็ต้องเสียดอกเบี้ยมันก็ไม่ใช่ออมแล้วนะ ข้อ5คือ ให้ตั้ง Mortgage Insurance หลักการคือรัฐต้องเข้ามาช่วยค้ำประกันสินเชื่อที่อยู่อาศัย เหมือนกับที่มีการค้ำประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมให้กับ SME คือบสย.ในการค้ำประกันการซื้อบ้านนั่นเอง นะครับ <laughs> นะนี่คือข้อเรียกร้อง5ข้อ นะมีแต่ข้อเรียกร้องทั้งนั้นเลย <laughs> นะ นะครับทำไมเป็นอย่างนั้นนะดร.อาภาว่าแต่แนวโน้มปีเสือ นี้นะครับ สินค้าคอนโดเนี่ยราคา1ล้านบวกลบเป็นที่ต้องการสูงนะ คอนโดทำเลริมถนนความต้องการซื้อไม่ได้ลดลง แต่ก็ไม่ได้หวือหวา ประสบการณ์การลงทุนพบว่าคอนโด low rise ตอบโจทย์การลงทุนของ Developer โดยเฉพาะการใส่ฟังก์ชัน Smart Life Smart Home ทำให้มีผลตอบรับดี สรุปว่าคอนโดระดับราคาถูกคงเติบโตได้มาก คอนโดระดับราคาแพงก็ยังเติบโตได้อยู่ แต่ระดับราคาถูกเรียกว่า budget คอนโดเนี่ยน่าจะมาแรงนะดร.ภาเขาบอกแบบนั้น นี่คือท่านแรก ดร.ภาเป็นนายกสมาคมอาคารชุดไทยนะครับ ท่านที่สองคือคุณมีศักดิ์นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย <coughs> นะครับ คุณมีศักดิ์ชุนหรักโชติ บอกว่า นะจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ตลาดอสังหาได้รับกระทบ ทั้งตลาดบนตลาดกลางตลาดล่าง เพียงแต่มีผลกระทบแตกต่างกัน โดยช่วงโควิดมีกำลังซื้อระดับกลางเข้ามาอย่างไม่คิดไม่ฝัน ช่วงโควิดระดับกลางกลับไปได้ โดยเฉพาะบ้านแนวราบ แต่กลุ่มกำลังซื้อระดับล่างหายไปเลย ขณะที่แนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้น เป็นภาระตลาดล่าง เพราะคนกู้เงิน2ล้านบาท ต้องจ่ายค่าผ่อนเพิ่มเดือนละ 4,000 เป็นภาระหนักมาก ข้อเสนอแนะของคุณมีศักดิ์บอกว่า อยากให้รัฐบาลช่วยแบบนี้ <coughs> นะครับ 1. ตลาดระดับล่างเนี่ยความสามารถในการซื้อมีจำกัด จึงเสนอให้รัฐเพิ่มแรงจูงใจให้คนมีกำลังซื้อสูง มีการซื้อหรือสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อปล่อยเช่าให้กับผู้มีรายได้น้อย สามารถนำค่าใช้จ่ายมาหักลดหย่อนภาษีได้ ฟังแล้วงง <laughs> 2. ปัจจุบันเนี่ยรัฐมีการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้ว คุณมีศักดิ์เสนอว่า ให้แยกการจัดเก็บภาษีได้ไหมแยกเป็นภาษีที่ดิน แยกไว้แล้วก็ภาษีสิ่งปลูกสร้างแยกไว้ แต่เขาก็บอกเองว่าเสนอไปแต่ก็คงยากเพราะเป็นกฎหมายออกมาแล้ว นะครับ ข้อที่3คุณมีศักดิ์บอกว่า กรณีมีการเช่าที่ดินเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยแล้วนำมาปล่อยเช่าให้กับผู้มีรายได้น้อยหรือตลาดล่าง เสนอให้ขยายอายุสัญญาเช่าได้ 40-50 ปี จากปัจจุบันสัญญาเช่าตามกฎหมายแพ่งเช่าสูงสุดได้30 ปี ก็ไม่ค่อยมีคนไปเช่าเพื่อมา ไม่ค่อยมีคนไปเช่าที่คนอื่นเพื่อมาสร้างแฟลตหรืออาคาร ให้คนมีรายได้น้อยเช่าต่ออีกที ไม่ค่อยมีคนทำอยู่แล้วมั้งครับ 3ข้อเสนอของคุณมีศักดิ์ก็นี่ผมอ่านให้ฟังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูท่านสุดท้ายนะคุณวสันต์เป็นนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร นะมันดูว่าคุณวสันต์ขอเรียกร้องอะไรอีก นะ คุณวสันต์บอกว่า เทรนด์ธุรกิจที่อยู่อาศัยในปี 65 เนี้ย ในสถานการณ์โอไมครอนเนี่ยเปรียบเสมือนรถไฟสตาร์ทเครื่องแล้ว และกำลังเคลื่อนตัวออกเดินทาง Developer ที่ไม่ปรับตัวรองรับเทรนด์เศรษฐกิจฟื้นตัวก็อาจจะตกขบวนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การเตรียมตัวของผู้ประกอบการคือเตรียมตัวที่จะไปต่อ ในการลงทุนที่รองรับ เขาเรียกว่ารองรับเทรนด์ในอนาคตอันใกล้นี้ นะ อ่านแล้วงงๆกันนะคุณวสันต์บอกว่าข้อคำนึงด้านต้นทุนมาจากปัจจัยกดดัน2ตัวคือ ปัญหาแรงงานที่แพงขึ้นและมีการขาดแคลน กระทบต่อต้นทุนการก่อสร้างปัญหาค่าครองชีพที่มีผลกระทบต่อกำลังซื้อของลูกค้าโดยตรง และปัญหาที่ดินยุคโควิด นะแม่งก็ขึ้นด้วย เศรษฐกิจไม่ดีโควิด ที่ดินแม่งก็ขึ้นเขาบอกว่าที่ดินถีบตัวสูงขึ้น 15% ทำให้โครงการใหม่มีต้นทุนเพิ่ม แต่กำลังซื้อเท่าเดิมหรือลดลง จึงเป็นความท้าทาย ส่วนโรคระบาดมีทิศทางที่คลี่คลายมากขึ้นแต่ถ้าไม่มีการล็อกดาวน์ประเทศจะเป็นปัจจัยบวกเพราะสามารถทำธุรกิจได้ตามปกติ จุดเน้นที่ property tax หรือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างข้อกำหนดให้ลด ค่าภาษีต่างๆสำหรับ developer เนี่ย 90% ให้จ่ายแค่ 10% นะครับภายใน3ปีถ้าพัฒนาไม่หมด หลังจากนั้นก็จะต้องโดนนะซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า มันจะเป็นปัญหาให้กับ developer นะ ที่ขายไม่หมดภายใน3ปีแล้วก็ต้องโดนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเต็มๆนะอันนี้ก็เรื่องของคุณนะ ว่าคุณทำธุรกิจคุณก็ต้องยอมรับอยู่แล้วนะจะให้เขามาช่วยคุณทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ สุดท้ายนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เราต้องเตรียมตัวแล้ว การที่จะเตรียมรถไฟจะออกเราต้องระวังสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ขณะเดียวกันเราต้องหันมาพัฒนาปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะขึ้นรถไฟ มาแล้วให้มันนั่งได้สบายๆไม่ใช่เก็บของพรุงพรัง ขึ้นไปก็ลืมนู่นลืมนี่เช่นเดียวกันครับในเรื่องสภาพคล่องสำคัญกว่ากำไร บริษัทในตลาดกำไรจะสูงกว่าส่วนบริษัทนอกตลาดสภาพคล่องสำคัญกว่า โดยสรุปนะฮะทั้ง3สมาคม สมาคมอาคารชุดไทยสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรสมาคมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทย ทุกคนก็เรียกร้อง รัฐบาลกันหมดเลย นะ ก็เป็นธุรกิจที่แม่งเรียกร้องตลอดเวลา สำหรับอสังหาริมทรัพย์สำหรับ Developer นะ โอเคจบ